ฤกษ์งามยามไทยโดยอาจารย์โกวิทรอดเรือง วันพุธที่ 4 กรกฎาคม 2555 แรม 1 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง อาทิตย์ขึ้นเวลาตี 5:54 นาทีอาทิตย์ตกเวลา 6:50 นาทีเที่ยงจริงเวลา 12:22 นาที วันนี้ช่วงเช้าถึงบ่ายเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเหมาะแก่การทำธุรกรรมทางด้านการเงินเช่นติดต่อธนาคารสถาบันการเงินทั่วไป เหมาะแก่การออกรถคันใหม่ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านค้าทุกชนิดซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์และแหวนสร้อยทองคำกำไลข้อมือหรือซื้อขายแลกเปลี่ยนอัญมณีเปิดธุรกิจกักตุนเก็งกำไรได้ผลดีเหมาะในการขยายกิจการธุรกิจแฟรนไชส์กิจลูกย่อยๆกระจายไปทุกจังหวัดยกเสาเอกตอกเสาเข็มวางศิลาฤกษ์อาคาร ทำประกันชีวิตเก็บเงินลูกค้าเสนอขายสินค้าใหม่เปิดตลาดเปิดบริษัทเปิดโรงงานเปิดสำนักงานออฟฟิศในช่วงบ่ายแก่ๆหรือเลย 15 นาฬิกาไปแล้วเหมาะแก่การเปิดซองประมูลจะชนะทำอะไรด้านแข่งขันชิงไหวชิงพริบจะประสบผลดีชนะคู่ต่อสู้เด็ดขาด เหมาะแก่การส่งคนป่วยเข้ารักษายังโรงพยาบาล ปลุกเสกเครื่องรางของขลังเดินทางไกลขับไล่สิ่งอัปมงคลเร่งรัดงานให้สำเร็จทำธุรกิจประกันภัยดีมาก วันนี้โชคลาภมาทางทิศตะวันตกทิศมงคลคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ สีมงคลคือสีเหลืองสีม่วงสีไม่ดีคือสีชมพู เลขเด่นคือเลข 5 และเลข 7 เด็กที่เกิดวันนี้ถ้าคลอดช่วงเช้าถึงเวลา 15 นาฬิกาวาสนาจะร่ำรวยเป็นเจ้าของกิจการร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่ถ้าหลังเวลา 15 นาฬิกาโตขึ้นจะเป็นแชมเปี้ยนทางนักกีฬา IQ เยี่ยมสอบอะไรแข่งขันอะไรจะชนะตลอด สนใจดูดวงแม่นๆแบบส่วนตัวส่วนตัวกับอาจารย์โกวิทรอดเรืองโทร 081-929-6596